นี่ครับผลงาน นี่ผลงานเมื่อคืนด้วยพี่น้องนี่ถุงนี่ดา พอดี ยายกำลังจะชั่งขายครับผมครับส่วนนี้ผลงานตอนเช้าครับ อาจจะเทเลย สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับผมครับ พามายามเบ็ดกู้เบ็ดครับพี่น้อง โอ้ยนี่ก็เป็นแสงตะวันแรก ในรอบ 3-4 วันเลยพี่น้องเลยหลังจาก ผมว่าโนอึนออกแล้วละ เนาะ มาใส่เบ็ดไว้เมื่อวานครับผม ก็เมื่อคืนนี่มายามอุ้ยหมานเติบอยู่พี่น้องกลางคืนคอยดูผลงานเด้อเดี๋ยว ถ่ายดูครับ นี่คันแรกพี่น้อง คันแรกมีดึง แต่ไม่ติด ใส่ตรงไปนี่พี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่อู้หมาน ปลากินดีครับแต่มันไปกินดีช่วงท้ายๆนู่นเลยพี่น้อง ช่วงนี้ก็ได้เรื่อยๆแต่ไม่ทีทั้งหมดที ก็เดี๋ยวพาดูไปเรื่อยๆครับพี่น้อง พอดีเมื่อคืน ทั้งนี้มีแต่รอยดึงๆแล้วก็ไม่ติดพอดีเมื่อคืนนี่แบบ ไม่ได้ถ่ายให้ดูพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตอนมาใส่ก็ รีบ เพราะว่ามาซะจนเบ็ดลอยคันเนาะเบ็ดเป็นลอยคัน มาซะจน4 โมงเย็น2 ชั่วโมงใส่ไม่ทันผมก็เลยไม่ได้ถ่ายเลย รีบใส่เอาใส่เอาใส่เอา นี่ก็จะพยายาม ดูตัวปลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ดูแต่ตัวปลาไปก่อน ขากลับค่อยกูเบ็ดครับ เพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ข้างหลัง ถ้าเองกูไปมันก็ถือไปมันก็หนักครับผมเบ็ดมันหลายร้อยมันเป็นร้อยคันเนาะ เอาละถ้ามีช็อตเด็ดเดี๋ยวถ่ายดูพี่น้องเดินยามไปเรื่อยๆนี่แหละ บรรยากาศตอนเช้าครับผมอู้หลังจากฟ้ามืดมัวหม่นมาหลายวันเนาะ เพิ่งจะเห็นแสงตะวันพี่น้องเนี่ย พายุโนอึลออกแล้วครับผมครับ ทั้งนี้ไม่ค่อยหวังเท่าไรดอกพี่น้องเมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้ มีแต่ปลาหน่อยตีลุดครับแต่ทั้งมุ่นแหละถ่ายเด้อ โอ้เมื่อคืนนี้กินตามตูดเลย เสียบเหยื่อไว้ปั๊บ เดินไปอีก 2-3 คันเสียงบบบบบบ เดินกลับมาปลดเสียบเหยื่อไว้โอ้ยเดินหมุนไปหมุนมาอ้าวเนี่ยมีแต้มเล็กแหละ แต่ตัวมันน้อย ปลาทั้งลึกนี่ผมเรียกว่ามันทั้งลึกทั้งนี้ ทั้งนู้นมันทั้งเขิน ยังว่าแหละปลามันขึ้นเขินเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ยาลูกอ๊อดครับลืมแจ้งพี่น้อง ดูตัวปลาดูโอ้ยทางนี้เท่านิ้วมือนี่ครับ อันนี้จับเขียด ใส่ไว้ครับ มีเขียดกับใส่เขียดครับ มีเขียดกับใส่ลูกอ๊อด โอ้ดูตัวปลาดูพี่น้องไอ้ตัวเล็ก เอาละเดี๋ยวยามไปเรื่อยๆครับผมครับ ปลดปลายังไงก่อน นั่นพัดมาไม่ไกลก็มีอีกตัวนึงครับพี่น้องแต่ตัวน้อยทั้งลึกนี่ แต่เอาหมดครับผมครับ หาปลาไปขายครับพี่น้อง ขายได้หมดครับ นี่ครับ ปลาช่อนหน่อย <laughs> เอาละปลดแล้วก็ <laughs> ยามต่อครับผม ที่จริงมาก็ตะเปียกเด้อพี่น้อง มาใส่เบ็ดก็ตะเปียกแต่ตะเปียกใส่บริเวณนี้ครับผมครับ แล้วก็มากูนู่น แดงๆ เสือแดงๆ มากูก่อนผม ผมมาสาย <laughs> เอาละ ไปต่อ <laughs> ได้มาอีกตัวหนึ่งพี่น้อง รีบเอาขึ้นเมื่อกี้กลัวมันหลุด <laughs> เอาไปต่อครับผมครับ มีแต่ปลาช่อนหน่อย ว้าวว้าว คันข้างหน้าตรงนู้นมีดิ้นจวบจวบครับ ดูดู ตัวใหญ่ไหม นี่ครับ คันนี้ โอ้ ช่อนน้อยคือเก่า <laughs> ไปรอลุ้นทางนู้นพี่น้อง เฮ้ย อย่าบอกนอนลุ้น <laughs> ยังอยู่ครับ ยังอยู่ <laughs> มีแต่รุ่นนี้เลยพี่น้องทางนี้ ไปรอลุ้นทางนู้นครับ เมื่อคืนนี้ได้ตัวสวยๆ หลายตัวคัน เอาละ ปลดใส่ถุงครับ มาถึงบริเวณที่ปลากินดีแล้วพี่น้อง นี่มาถึงก็ได้เลย เมื่อวานก็ได้ตรงนี้ตัวหนึ่งครับ ตอนใส่เสร็จ ดิ้นจนหมดแรงพี่น้องเนี่ย แต่ยังไม่ตาย ปลามันกินน้ำตื้นๆครับ โอ้ เทคนิคใส่เบ็ดเลยเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็ยังไม่ค่อยรู้ดอก สอบถามกับตาเปียกแหละ ตาเปียกแกเซียนครับ แกว่าน้ำลึกมันไม่กินจริงๆเลยครับผม เนี่ยน้ำแค่นี้ครับพี่น้อง โอ้ นี่แค่นิ้วมือหนึ่งนี่ครับ นี่แค่ประมาณนี้ แล้วถ้าเป็นน้ำใหม่ได้ยิ่งดีเลยครับ นะ ตัวงามกว่าทางลึกอีก ดูเถอะพี่น้อง ใครว่าน้ำลึกปลาใหญ่ไม่กินเสมอไปเลยครับ น้ำลึกปลาเล็กครับผม สำหรับปลาช่อนนี่ อีกอย่างหนึ่งเทคนิคที่ตาเปียกบอกมาเด้อพี่น้อง ขอถ่ายทอดต่อนิดนึง สมมุติว่าห้วยมันอยู่ทางนู้นเนาะ แล้วน้ำมันไหลลงจากบนโนนเนี่ย ไหลลงห้วยเงี้ย ไหลไปด้านเนี่ย ปลามันจะสวนขึ้นมาดิ แล้วปลาเนี่ยมันจะมาอยู่ มันพูดง่ายมันจะมาอยู่บิ่งที่สูงกว่า สมมุติบิ่งนี่น้ำลึก แต่บิ่งนี่น้ำตื้นเนี่ย บางคนชอบใส่ทางนี้เนาะ ฟุบฟุบฟุบ ที่จริงปลามันอยู่ทางนี้ครับ ที่สำคัญปลามันอยู่คันนาฝั่งนู้นด้วย มันไม่ค่อยอยู่ฝั่งนี้นะ อยู่ฝั่งที่ตรงข้ามกับห้วยครับ เป็นเทคนิคที่ตาเปียกบอกครับผม ก็เชิงได้ผลจริงนะ เนี่ยพอผมใส่บิ่งเนี่ยปลากิน ใส่บิ่งทางเนี่ยปลาไม่กินครับผมครับ เอาละทีนี้ผมก็ใช้เทคนิคนั้นใส่ไปทางนี้ครับผม ทีนี้ ใส่ไปตามบิ่งเขินๆนี่ นี่เมื่อคืนนี่ อุ้ย ตรงนี้กิน ยามวนไปวนมาวนไปวนมาได้ปลาไป 20-30 ตัวป่ะพี่น้องเมื่อคืนนี้เอาละเดี๋ยว มีลุ้นกันตอนเช้า <laughs> ปลดตัวนี้ก่อนครับผม มีอีกแต้มหนึ่งพี่น้องทัดมาไม่ไกล ได้เบ็ดเลียเขากับคันนี้ เลยเสียบไว้น้ำตื้นๆนี่ นะพี่น้องปลากินน้ำตื้นครับ แต่ตัวไม่ใหญ่ตัวนี้ เอาละบดใส่ถุงครับไปต่อ ข้างหน้ามีแต้มพี่น้อง ดินวูบวูบอยู่ นั่นดูปลาตัวสวยไหมครับพี่น้องที่นี่ดู อุ้ย ดูแรงดึงครับ แตกต่างจากทางน้ำลึกเยอะเลย นะครับ โอ้ สวยตัวสวยครับ อ้วนตับ สวยอ้วนตับเลยครับผม จับปลาต้องระวังครับ จังหวะที่มันดิ้นสะบัดบางทีเบ็ดหลุดเกาะมือเราครับผม เนี่ยสวยนะครับรุ่นนี้อ้วนตับเลยครับผม พุดใส่ถุงกับผม มาถึงทีเด็ดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่เมื่อคืนนี่บิงนี่กินแบบ โอ้ยผมเดินวนไปวนมานี่ ได้จากปลาจากบิงนี่หลายตัว ปลาบิงเดียวนี่แหละแต่กินเหลือเกิน นี่ มองไปเหมือนจะมีคันกลมแล้วนะ แล้วก็เสียงดินอยู่ทางนี้เมื่อกี้ บิงนี่ก็กินดีคือกันเมื่อกี้ก็ได้มาตัวนึงอะเนาะเสียงดินเดี๋ยวมาเอาตัวดินกันพี่น้อง นี่เห็นไหมล่ะพี่น้อง ปลามันอยู่เป็นจุดๆครับผมไปเจอบิงที่มันกินเบ็ดดีนี่โอ้สนุกครับ ตัวก็เท่าๆกันครับผม โอ้ แป๊บนึงดิพี่น้อง เกาะคอเขา เอาผ่านโอ้นั่นหลุด พี่น้องเอ้ย เสียดาย ทำมือเดียวยังงี้เด้แต่ก็อยากถ่ายพี่น้องดูได้เนาะ เอาช่างมันครับผม หาตัวใหม่ครับ นะบิ่งที่ว่ามันกินดีนี่ครับพี่น้อง ไปดูรอบเช้าจะเป็นยังไงนี่คันนี้ก็ลอยลุดพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ยลอยลิ้นพัน เดี๋ยวค่อยกู้ครับ เมื่อคืนนี่ได้ย้อนคันนี้ไป 3-4 ตัวคันเดียวนี่โอ้น้ำมันหลดตัวนี่เหยื่อลอยฟ้าให้พี่น้อง กดเหยื่อไปจังหน่อยกันเด้อเผื่อตอนขาครับ มีรุ่นอีกเพราะว่าเมื่อคืนนี้พอจะเสียบเหยื่อไว้มันก็กินตามตูดเลย แต่ตอนมากู้เผื่อมีรุ่นนี้ครับผม คันนี้แหละที่ว่ากลมคืออยู่ไหม ไม่อยู่นี่ เอาอยู่นะเห็นไหมล่ะพี่น้อง แม่เฮ้ยรุดอีกเลยพี่น้อง นี่อุ้ยทำไมจับได้ อู้ฉมวกกับได้มา ปลาหลุดเลยพี่น้องเอ้ยตายแล้วตายแล้ว โอ้ยมีแต่ตัวสวยๆหลุดต่อหน้าต่อตา สองตัวละ ใส่ย่ำไว้ครับอู้น้ำมัน หลดแสดงว่าเขาปล่อยน้ำได้นี่ ก็ยับเหยื่อไว้เพื่อ หาตอนกู้เบ็ด ที่กินอีก น้ำมันหลดแฮะ เหยื่อลอยฟ้าเลย ใส่ยำไว้ทียิบนะพี่น้องเลยมันกินดีนะเมื่อคืน โอ้ยน้ำหลดลอยฟ้าหมด ตายผม อุตส่าห์ที่มารุ่นบิงนี่มาดิ เดี๋ยวเลยเอาคันข้างหลังนี่ อยู่ไหมเนาะ แม่ลอยดินจนเล็ก เอายังอยู่ว้าคันนี้อย่าหลุดเด้อ ก็ดึงมาดีๆนี่แหละแต่บางตัวมันก็ติดวินเนาะพี่น้องจักจะทำยังไง ติดวินก็หลุดไปแล้วอะ มีแต่ปลาช่อนน้อยรุ่นนี้แหละครับผม เอาละ โอ้เสียดายครับหลุดไปสอง เพิ่งได้ตัวเดียวครับตรงนี้ โอ้โหพี่น้องใส่ไว้ในหัวอีกคันนึงได้ผลครับปากท่อนี่ พอดีมันเป็นท่อเขานาครับผม นาบิงที่ว่าปลากินดีๆเมื่อกี้นี่แหละ <laughs> แต่น้ำมันลดครับ ปลาเลยลอยฟ้าเลย นี่ครับ <laughs> โอ้แต่ได้ผลไว้ปากท่อครับ ปลามันมารอกินไปหน่อย ปลาช่อนตัวสวยด้วยนะครับ อ้วนตับ นี่อ่ะ โอ้ <laughs> รอบเช้าก็ คือจะไม่หมานเท่าไรพี่น้องไก่มดเบ็ดแล้วนี่ก็มดแล้วตรงนี้ แต่เมื่อคืนแหละโอ้สนุกนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายผลงานตอนคืนให้ดู <laughs> เอาละใส่ถุงครับตอนนี้ หมดเบ็ดแล้วพี่น้องเอ้ยที่นี่ก็จะขอกู้เบ็ดแล้วครับ นี่ครับผลงานรอบเช้าไม่ค่อยคือเท่าไรครับผมแต่ปลาหลายตัวอยู่แต่มันตัวน้อยครับผม ก็เท่าไรนี่ ได้เกือบ10ตัวเพื่อนนะครับ ก็ไปดูผลงานรวมกันที่บ้านด้วยพี่น้องเด้อผลงานรวมเมื่อคืนนี้ดา นะครับคืออยู่นะครับถ้ารวมทั้งหมด โอเคครับเดี๋ยวขอกู้เบ็ดสักพักครับผม กลับไปดูปลาที่บ้านกันครับ มาถึงบ้านแล้วพี่น้องนี่ครับผลงาน นี่ผลงานเมื่อคืนด้วยพี่น้องนี่ในถุงนี่ดา พอดี ยายกำลังจะชั่งขายครับผมกับนี่โลนึง ตัวนี้ตัวงามเลยนี่ตัวในถุงนี่ ตัวนี้แหละครับกลางคืน จะได้ไฟแบตหมดก่อนครับก็เลยกลับไม่งั้นโอ้ยยามเรื่อยๆจะได้เรื่อยๆอยู่เมื่อคืนนี้ตัวนี้ผลงานตอนเช้าครับ เอาเทเลย เอาพี่น้องพอดีเชฟอ้นมาถือให้ <laughs> นี่ผลงานตอนเช้าครับผม ตอนเช้าไม่ค่อยคือครับ พอดีน้ำมันลดเนาะ เหยื่อลอยฝ่าหมดครับผม ตรงจุดที่อยากตรงจุดที่ปลากินดี นี่ผลงานรวมคลิปนี้ครับผมมาอยู่ปลามาตัวหน่อยเฉยๆครับ
อืม
ลองตัวใหญ่ดูผมออกมาเลย
อืม ไหมมาแล้ว
<laughs> ไหนอยู่แล้วแค่ 2-3 โลไง
เดี๋ยว
<laughs> พี่น้อง ก็เดี๋ยวช่างขายครับโลละ100นี่ครับ วันนี้มันอาจจะครึ่งโลนะไม่ใช่โลดอกนี่น่าจะเป็นครึ่งโลครับผม เอาละพี่น้องทริปนี้ก็ขออภัยที่ไม่ได้ถ่ายดูตอนกลางคืนนะครับ ตอนที่ปลากินดีๆก็ไม่ได้ถ่ายดู <laughs> เลยมาถ่ายแต่ตอนเช้าปลาก็ไม่ค่อยกินเนาะ แต่กันนี้แหละครับผลงาน ก็เดี๋ยวทริปหน้าเจอกันครับพี่น้อง อาจจะเป็นเหยื่อเขียดครับที่นี่ เอาละครับทริปหน้าเจอกันครับทริปนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ